สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันศุกร์ที่ 5 นะครับ กันยายนนะครับ ก็คลิปนี้คลิปที่ 4 ของวันนี้แล้วนะครับนะก็ผมอัดอันนี้คลิปนี้ตอนกลางคืนนะครับ นะนี่ก็4 ทุ่มแล้วนะครับ นะครับ ก็ ของก็จะไปส่งเป็นพรุ่งนี้นะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้มันเป็นวันสารทจีนนะครับวันที่6นะ6กันยายนมันเป็นวันสารทจีนนะครับ แล้วผมต้องเดินทางไปไหว้เจ้าตั้งแต่เช้าเลยนะครับ มันก็จะไม่มีเวลาลองแผ่นให้ ก็เลยต้องเตรียมแผ่นตั้งแต่คืนนี้ให้เสร็จนะครับ แล้วก็ต้องลองเลยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าจะไม่มีเวลาลองนะ ก่อนไปส่งอะไรเงี้ย ก็เลยต้องลองตั้งแต่ คืนนี้เลยนะครับอันนี้ก็ของลูกค้า1รายนะครับ สั่งเข้ามา4เกมนะครับ มันจะมี5แผ่นนะ ก็เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ผมเพิ่งพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าส่วนใหญ่ลูกค้านะครับที่มีเครื่อง PS1 นะฮะจะทำการแปลงเครื่องนะครับ แปลงเครื่องเพื่อที่อยากจะได้เล่นเกมที่เขาอยากจะเล่นนะครับ ถ้ามันไม่แปลงเครื่องมันเล่นไม่ได้นะฮะมันจะต้องเล่นแต่แผ่นแท้อะไรผมได้บอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ แล้ว เวลาแปลงเครื่องปัจจุบันน่ะนะครับ เครื่องแต่ละเครื่องมันจะมีความไม่เหมือนกัน มันจะมีความปลดล็อกได้แตกต่างกันนะครับ เครื่อง PS1 มันก็จะมีอยู่3โซนนะหลักๆนะครับ ก็คือเครื่อง PS1 โซนญี่ปุ่นนะครับพลิกด้านล่างขึ้นมาสติกเกอร์ใต้เครื่องเป็นคำว่า NTSC J นั่นก็คือเครื่องญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวให้ดูให้เห็นภาพนิดนึง นะครับ อย่างเครื่องนี้นะครับ นี่พลิกด้านล่างมานี่สติกเกอร์อย่างเงี้ย NTSC UC อย่างนี้คือเครื่องอเมริกานะครับ นะ NTSC J ก็คือเครื่องญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้ เครื่องตัวนี้ นะครับพลิกด้านล่างมาเป็นพออย่างนี้ก็คือเครื่องยุโรปนะครับ นะเครื่องที่มีปัญหาแปลงแล้วมีปัญหาน้อยที่สุดก็คือตัวนี้เครื่องยุโรปนะครับ ก็ พอบรรดาช่างหรือร้านค้าเขารู้ว่าเครื่องตัวนี้เวลาแปลงแล้วมันจะมีปัญหาน้อยที่สุดเขาก็จะเอาเข้ามาบ้านเราขายเยอะที่สุดนะถ้าเป็นตอนช่วงยุคอยู่ในยุค PS1ของมันเลยนะครับ ค่ายร้านเกมใหญ่ๆนะครับ อย่าง Laser Art น่ะ เขาจะขายแต่เครื่องพอซะส่วนใหญ่เลยเท่าที่ผมเจอนะ ถ้าใครไม่มีเครื่องแล้วพลิกใต้มาแล้วมีสติกเกอร์ของเลเซอร์คำว่า Laser Art แปะอยู่อ่ะ จะเป็นเครื่องยุโรปแทบจะ 100% เลยอันนี้จริงๆ นะครับ ก็คือเครื่องมันมีปัญหาน้อยสุดเขาก็จะเอาเข้ามา แต่ก็จะมีหลายๆร้านนะครับ มีเครื่องเอาเครื่องอเมริกาเข้ามาเอาเครื่องญี่ปุ่นเข้ามา แต่ปัจจุบันน่ะนะครับ เครื่องญี่ปุ่นจะเข้ามาในบ้านเราเยอะขึ้นนะ แล้วทีนี้เครื่องญี่ปุ่นเนี่ยตัวมันมีตัวมันเป็นตัวปัญหาตัวหนึ่งนะฮะที่เขาไม่นิยมเอามาแปลงนะครับ เพราะว่ามันแปลงแล้วมันปลดล็อกได้แต่แผ่นญี่ปุ่นโซนแผ่นเกมโซนญี่ปุ่นอย่างเดียว เอ้ยอันนี้ผมลืมให้ดู อันนี้เนี่ยอย่างลูกค้ารายนี้นะครับเขามีเครื่องญี่ปุ่นหิ้วมานะครับ แล้วเขาก็เนี่ยเขาอยากเล่น Harvest Moon น่ะนะครับเขาก็เลยตัดสินใจจะไปแปลงเครื่องนะ ก็ผมถึงบอกผมได้เล่าในคลิปที่แล้วไปแล้วนะว่า ส่วนใหญ่คนบ้านเราเนี่ยนี่ผมก็แปลงเลยแปลงแผ่นให้นะครับ แก้ไฟล์ให้ นะเขาอยากจะปลดล็อกเขาอยากจะเล่นเกมที่เขาอยากจะเล่นนะฮะ ก็ เขาพอเขารู้ว่าเอาเครื่องญี่ปุ่นมามันเล่นได้แต่แผ่นแท้มันจะเล่นหาแผ่นแท้ก็ยากนะแล้วอยากจะเล่นเกมที่อยากจะเล่นมันก็เล่นไม่ได้นะครับ เขาก็เลยก็ต้องเขาก็เลยสุดท้ายเขาก็เลือกวิธีว่าไปแปลงเครื่องนะแล้วทีนี้ที่บอกพอเครื่องญี่ปุ่นเวลามันไปแปลงเนี่ยมันจะเล่นแผ่นได้แต่โซนญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับโซนอเมริกากับโซนยุโรปมันจะเล่นไม่ได้นะครับโดยธรรมชาติของมันอ่ะโดยเครื่องธรรมชาติของเครื่องทีนี้ มันก็แก้ได้อยู่นะครับแต่ปัจจุบันอะไหล่แทบไม่มีแล้วจริงๆอันนี้ผมบอกเลยนะครับก็คือถ้ามันเป็นแปลงเครื่องมันยังพอมีคนมีร้านรับแปลงแต่แปลงแล้วจะให้มันปลดเล่นได้ให้ เล่นได้ทุกโซนอ่ะมันต้องไปเปลี่ยนชิปมันซึ่งชิปตัวเนี้ย มันแทบหมดไปจากตลาดบ้านเราตอนนี้แล้วนะครับชิปที่มันจะทำให้เครื่องญี่ปุ่นเล่นแผ่นเกมโซนอเมริกากับโซนยุโรปได้เลยอ่ะนะครับมันไม่มีมันแทบจะหมดตลาดแล้วทีนี้พอมันไม่มีเนี่ย ก็ร้านผมก็เลยมีบริการ ในเมื่อแก้ที่เครื่องไม่ได้ผมมีบริการแก้ที่แผ่นนะครับก็แก้ไฟล์แก้แปลงไฟล์แปลงอะไรให้มันอยู่ในสภาพที่เครื่องญี่ปุ่นปลดได้นะครับนะอันนี้ บอกกันให้เข้าใจนะครับว่าคือบริการตรงนั้นนะเครื่องมีปัญหาอะไรมันติดปัญหาอะไรอยู่ปลดอะไรไม่ได้ผมมี ตัวแก้ให้นะครับนะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งคือเครื่องญี่ปุ่นเวลาเล่นแผ่นยุโรปมันจะไม่มีสีนะครับเพราะว่าเครื่องมันรับสัญญาณภาพมันอะไรไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเรารู้จักเครื่องเราผ่านตัวเครื่องพวกนั้นมาเรารู้ปัญหามันว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับเราก็มี แก้ให้นะครับอันเนี้ยถ้าลองไปเปรียบเทียบกับบางร้านนะ บางร้านเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้นะว่าเครื่องเป็นอะไรอะไรอะไรแล้วเขาทิ้งลูกค้าเลยนะเขาไม่ตอบให้เขาไม่อะไรเพราะเขาไม่รู้ไง นะครับเขาทิ้งลูกค้าเลยนะนี่ผมก็ตอบให้อะไรให้อธิบายให้แต่ก็ยังจะมีกลุ่มคนที่แบบเหมือนกับไม่เข้าใจอ่ะนะครับมาคอยแขวะผมนะ ผมก็ได้บอกตอบไปแล้วจริงๆก็ตอบไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับได้อธิบายความเป็นมาของ เครื่อง PS1เลยว่ามันเวลามันเข้ามาบ้านเราตลาดบ้านเราเครื่อง PS1มันเป็นตลาดเครื่องแปลงซะส่วนใหญ่เพราะว่าคนที่เขาอยากจะเล่นเกมเครื่อง PS1เขาอยากจะเล่นเกมที่เขาอยากเล่นแล้วปัจจุบันน่ะแผ่นแท้มันก็หายากแล้วก็ราคาสูง นะครับ นะ เนี่ยผมก็อันนี้ให้ดูอีกทีนึงเพราะผมก็ไม่พอใจเหมือนกันนะอันนี้บอกตรงๆเลยว่าทำไมต้องมาทำอย่างนี้นะเนี่ยคือเขาก็มาแขวะกันนะครับแล้วน่าจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกันอ่ะคือนัดกันมานะครับเอามา3 account มาโพสต์ทำนองเดียวกันแล้วก็เวลาไล่ๆกันนะครับ จะทำนองเดียวกันหมดเลยนะ นะครับ แล้วก็ตามที่ผมบอกเนี่ยคือผมไม่ได้เรื่องมากนะเพราะว่าที่อย่างที่บอกถ้าลูกค้าไม่รู้สเปคเครื่องผมลูกค้าไม่รู้สเปคเครื่องตัวเองแล้วผมก็ไม่รู้สเปคเครื่องลูกค้าว่าเครื่องลูกค้ามีแบบไหน เวลาเอาแผ่นไปมันก็จะมีปัญหาเปิดไม่ติดเล่นไม่ได้นะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะผมก็เลยอยากเหมือนกับ ถ้าลูกค้าบอกให้รู้นิดนึงนะ มันก็จะรู้เรื่องผมก็รู้แล้วอ๋อ ลูกค้ามีเครื่องอเมริกาใช่ไหมมันก็จะติดปัญหาเรื่องสัญญาณภาพนะมันจะเล่นแผ่นพอแล้วไม่มี แล้วมันไม่มีสีอะไรเงี้ยนะก็เราก็จะแก้ให้ไงนะครับที่เราเรื่องมากเพราะว่า อย่างที่ผมบอกเครื่องแต่ละโซนมันจะมีปัญหาแต่ละอย่างแต่ละอย่างอยู่นะครับซ่อนอยู่ คือถ้าเรารู้ตรงนี้เราผมมีบริการแก้นะคือขอให้มันแก้ให้มันตรงจุดไงมันจะได้แก้ได้ตรงจุดแล้วก็เครื่องนั้นก็จะได้เล่นแผ่นเกมได้นะนั่นก็นี่คือปัญหาที่ว่ามันทำไมมันมีอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ในคลิปเนี้ยอันนี้ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ผมไม่ได้อธิบายให้ละเอียดนะเพราะว่าจริงๆวันนั้นมันไม่มีเวลามันอัดตอนเช้าแล้วก็ผมก็ต้องไปทำงานนะก็เลยไม่ได้บอกอะไรให้ละเอียดนะก็อาจจะเลยทำให้เข้าใจผิดนะครับเนี่ยแต่ผมก็เนี่ยช่วงเย็นมาเนี่ยผมก็ นะยอมเล่าให้ฟังยอมเสียเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจกันไม่ใช่อะไรหรอกจะได้เข้าใจกันเราก็เป็นเกมเมอร์เหมือนกันแล้วก็เป็นคนเล่นเกมถ้าอยากจะเล่นเกมเทหนึ่งมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะ จะไปหาแผ่นแท้แผ่นอะไร อันนั้นถ้าหมายถึงว่าถ้าคุณอยากจะเป็นสายสะอาดบริสุทธิ์สายใสนะก็ไปหาแผ่นแท้แผ่นอะไรเล่นได้เลยนะแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับผมก็ได้จริงๆนะฮะแต่อย่างที่บอกสุดท้ายหลายๆคนกลับมันหาไม่ได้แล้วบางทีมันถึงที่สุดบางคนมาก็มาแบบเอ้ยมันหาอยากจะแปลงเครื่องอ่ะก็มาถามผมเลยนะคือเขาก็เป็นสายเล่นแท้แหละแต่เขาบางทีเขาก็ไม่ไหวเพราะมันหาบางเกมที่เขาอยากจะเล่นมันหาไม่ได้จริงๆแต่ถ้าเขาแปลงเครื่องปุ๊บ อยากจะได้เกมไหนร้านผมส่วนใหญ่มีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกพอผมรู้สเปคเครื่องลูกค้าอย่างนี้ผมก็ทำแผ่นที่มันจะไปเปิดกับเครื่องเขาเราติดให้ได้ไงนะครับคือผมอย่างที่บอกเราไม่ได้เรื่องมาก นะเพราะว่าอะไรแต่เราเป็นตัวเลือกที่จะสามารถรองรับ กับทุกเครื่องที่PS1ที่ลูกค้าจะมีนะฮะที่ลูกค้ามีนะเรารองรับให้ลูกค้านี้ต้องเข้าใจอย่างนี้จะดีกว่านะครับนะจะมาบอกว่า ไอมีปัญหามีอะไรเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ นะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกปัจจุบันน่ะเครื่องPS1ญี่ปุ่นมันเอาเข้ามาบ้านเราเยอะขึ้นแล้วไอ้เครื่องญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นตัวปัญหาเลยมันไม่ยอมปลดโซนอื่นให้นะครับ นะ ถ้าลูกค้ามีเครื่องPS1แล้วไปหาแผ่นพวกแผ่นปั๊มเก่าๆถึงจะแปลงเครื่องมาแล้วแล้วลูกค้าไปหาแผ่นปั๊มเก่าๆอ่ะนะครับ มันก็จะเปิดเล่นในแผ่นปั๊มโซนอเมริกากับโซนยุโรปไม่ได้หรือบางทีลูกค้าไปโหลดไฟล์มาจากในเว็บแล้วมา write เองนะมันก็จะเปิดไม่ขึ้นนะครับเพราะมันติดล็อกนะครับคือถ้าอยากจะเล่นได้มันต้องไปแก้ล็อกตรงนั้นไงนะครับแก้ในที่เครื่องก็แก้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกอะไหล่เครื่องอะไรมันหายไป มันแล้วก็ช่างด้วยนะมันสูญหายไปตามเวลาการเวลาหรือไม่มันก็หมดอ่ะบางทีหมดแล้วเขาไม่ได้ไปเอามาอีกอะไหล่ตัวนั้นไม่ได้ไปเอามาอีกมันก็ไม่มีมันก็สูญหายไปตามกาลเวลาพอมันแก้ที่เครื่องไม่ได้แล้วผมก็เลยที่บอกผมก็เลยมีบริการแก้ที่แผ่นให้นะเพราะอย่างที่บอกบางร้านก็ไม่มีแก้อย่างนี้ด้วยนะครับบางร้านเขาก็ขายแผ่นแบบดั้งเดิมอยู่แล้วก็อย่างที่บอกพอซื้อไปแล้วไปเปิดกับเครื่องญี่ปุ่นปุ๊บมันเล่นก็เล่นไม่ได้นะก็หลายๆคน เข้าใจ เขารู้ว่า ไปซื้อร้านอื่นมันเล่นไม่ได้นะครับมันก็มาที่ร้านผมเพราะว่าอย่างที่บอกผมแล้วผมเข้าใจปัญหาตรงนี้ผมรู้ปัญหาตรงนี้แล้วก็คือถ้าลูกค้าบอกให้ผมรู้ปุ๊บผมก็แก้ให้ได้นะครับเนี่ยมันก็จะเล่นได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่ว่ามันเรื่องมากนะแต่มันเป็นการรองรับการรองรับปัญหาของเครื่องเพย์หนึ่งแต่ละรุ่นแต่ละเครื่องนะมันจะมีปัญหาของมันอยู่ นะ อันนี้คุยกันอย่างนี้น่าจะเข้าใจขึ้นกันนะเพราะว่าผมก็เข้าใจแหละส่วนใหญ่คนที่ไม่เข้าใจจะเป็นคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับคือมันไม่ทันตอนที่ยุคเครื่องเพย์หนึ่งเพย์สอง ตอนนั้นนะครับคือยังไม่เกิดแต่ว่าง่ายๆนะเขาก็จะไม่เข้าใจว่ายุคนั้นมันเป็นยังไง นะแต่ถ้าคนที่ผ่านยุคนั้นมา ผมเล่าเนี่ยเล่าให้ฟังเล่าลองอันนี้รบกวนไปฟังในคลิปที่แล้วนะครับผมก็เล่าประวัติเพย์หนึ่งมาว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้บ้านเรามันก็ต้องการความต้องการเล่นน่ะนะมันก็ต้องการอยากจะเล่นเกมนี้กันทั้งนั้นเลยใครๆก็อยากจะเล่น Chocobo Racing อย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายมันก็ไปแปลงเครื่องก็ไปหาซื้อเครื่องที่มันแปลงแล้วมาทั้งนั้นเลยนะฮะผมถึงบอกอัตราการซื้อเครื่องเพย์หนึ่งที่แปลงแล้วอ่ะนะครับในตอนที่ยังอยู่ในยุคเพย์หนึ่งมันยังขายอยู่นะ 98% เลยนะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆตลาดบ้านเราผมต้องบอกว่าถ้าเข้าใจอ่ะน่าจะรู้นะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ผมเขียน Harvest Moon ก่อนนะครับ Harvest Moon ผมแปลงให้แล้วนะ อันนี้ก็แปลงให้แล้ว นะ Harvest Moon ผมแปลงให้แล้วนะผมเขียนตัว J ไปเปิดกับเครื่องญี่ปุ่นได้นะครับแผ่นเนี้ย นะ ไม่งั้นถ้าเอาอีกแบบนึงมันจะไปเปิดกับเครื่องญี่ปุ่นไม่ติดนะ ยังไงรบกวนไปฟังคลิปที่แล้วนะผมอธิบายละเอียดไปละนะครับเล่าให้ฟังไปหมดละ เดี๋ยวเปิดเทสแผ่นนี้อีกทีนึง อันนี้ก็แปลงให้แล้วนะครับเนี่ยผมก็ถึงบอกเราเครื่องคุณมีอย่างนี้เล่นไม่ได้ปุ๊บนะเรามีแก้งานให้ทำไฟล์ใหม่แปลงไฟล์ให้มันเล่นได้นะตรงนี้ มันไม่ใช่เรื่องมากมันไม่ได้อะไรนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะว่าแผ่นก๊อปปี้มันจะติดปัญหาเรื่องมากมันต้องเลือกอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะมันเป็นที่เครื่องนะเครื่องอ่ะมันเลือกมากมันเลือกแผ่นมันเล่นแผ่นนี้อย่างนี้มีได้แล้วผมรองรับให้มันเล่นได้นะก็คือเลือกชนิดแผ่นที่มันแก้ไฟล์แก้อะไรแล้วมันไปเปิดกับเครื่องนี้ติดแล้วนะไม่งั้น ถ้าไม่มีใครแก้ไฟล์ก็อย่างที่ผมบอกลูกค้ามีเครื่องญี่ปุ่นแล้วไม่รู้ไงนะครับลูกค้าไปซื้อแผ่นเกมโซนอเมริกาแผ่นเกมโซนยุโรปจากร้านอื่นมาแล้วมันเล่นไม่ได้เลยเพราะเขาไม่ได้แก้ไฟล์ให้นะแล้วอย่างที่ผมบอกถ้าเครื่องเนี่ยญี่ปุ่นมามันจะที่บอกมันจะติดล็อกแผ่นอเมริกาแผ่นยุโรปแล้วร้านอื่นส่วนใหญ่เขาก็ทำแผ่นอเมริกากับ แผ่นที่ ไฟล์ต้นฉบับไม่แก้ ปุ๊บก็ เขาก็ไม่รู้มันด้วยนะเพราะร้านอื่นเขาออกนะพอมาเจอผมปุ๊บเอ๊ะทำไมเวลาซื้อแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปมันต้องมีตัวเลือกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เนี่ยบางคนก็จะถามมาพอถามมาปุ๊บเขาก็เข้าใจปัญหาเลยอ๋อมันติดอย่างนี้เหรอ แล้วร้านมีแก้ให้โอเคก็เลือกซื้ออันหลังไปพอซื้ออันหลังปุ๊บแก้ได้ผมก็ให้ดูรีวิวเลยนะเวลามีลูกค้าอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะผมก็ให้ดูรีวิวเลยว่าลูกค้าก็รีวิวว่าซื้อจากร้านอื่นมาเป็นแบบหลายร้านเลยเล่นไม่ได้พอมาเจอร้านนี้ปุ๊บร้านนี้มีตัวเลือกแก้แผ่นแก้ไฟล์ให้แล้วก็ไปเปิดกับเครื่องเขาเขาเล่นได้เขาดีใจเขาให้5ดาวมานะผมก็โชว์ให้ดูเนี่ยหลักฐานก็ให้ดูอยู่นะครับว่ามันเป็นปัญหาเครื่องติดล็อกไงนะครับแต่อันนั้นนะผมก็เหมือนกับ ก็ไม่รู้ร้านอื่นโดนอะไรบ้างกับลูกค้ารายนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะหมายถึงว่าลูกค้าซื้อเล่นซื้อร้านอื่นแล้วก็เล่นไม่ได้เนี่ย ลูกค้าไปให้ดาวอะไรแบบเสียกับร้านอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับ ว่ามันเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วพอมาประจบปัญหาที่ร้านผมก็โอเคอ๋อรู้อย่างเงี้ยแล้วก็มานั่นก็ ร้านผมเองบางทีก็ไปโดนเป็นร้านแรกนะ ร้านแรกที่ต้องเหมือนกับรับเคราะห์อ่ะนะครับก็คืออย่างที่บอกลูกค้าไม่รู้สเปคเครื่องตัวเองร้าน ไม่รู้สเปคเครื่องPS1ตัวเองนะอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงให้แล้วนะครับนะ แล้วพอ แล้วก็มาสั่งไอ้แผ่นที่มันเป็น original ที่บอกแผ่นไม่ได้แปลงแก้ไฟล์อะไรให้มันเครื่องลูกค้าปลดได้นะซื้อไปมันก็ปลดไม่ได้พอสบปลดไม่ได้ปุ๊บ เนี่ยลูกค้าก็อย่างที่ผมบอกผมก็มารับเคราะห์ลูกค้าก็จะไปให้ดาวให้ความเห็นว่า ซื้อไปแล้วเล่นไม่ได้แต่จริงๆไม่ใช่นะก็ผมบอกถ้าเรารู้สเปคคุยกันรู้เรื่องคุยกันรู้สเปคผมก็มีไฟล์ที่มันแก้ให้ได้นะผมที่บอกตรงนั้นแต่มันต้องรู้สเปคเครื่องไงนะครับที่บอกไอ้เรื่องมากชิบหายนั่นแหละนะ คือต้องมันต้องรู้สเปคเครื่องไงว่ารู้สเปคเครื่องลูกค้าเป็นยังไงนะครับแปลงมาหรือยังนะในคลิปที่แล้วผมก็ได้บอกวิธีไปแล้วนะว่าเครื่องแต่ละเครื่องแต่ละโซนมันจะติดปัญหาอะไรแล้วต้องแก้ยังไงนะ ยังไงรบกวนดูคลิปที่แล้วนะครับอันนี้ก็แผ่น ทับสีแดงนะ
Добрый день, Sergeant.
เนาะโอเคนะครับไม่พูดมากแล้วนะ
Меня зовут Topolov.
ก็เดี๋ยววันนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งของให้
Gavin Topolov.
นะนี้นี่นะครับเนี่ยไอ้ title อะไรเนี่ยวิดีโอมันเนี่ยนะครับ movie มันเกมมันลื่นๆเลยนะฮะ นะ แต่อันนี้ส่วนหนึ่งก็มันทำให้ผมรู้ว่ากลุ่มคนที่คอยมาแขวะ ผมยังมีอยู่นะครับเนี่ยจะโผล่มาเป็นระยะระยะอย่างนี้เลยนะมีอยู่นะลูกค้าบางคนก็ตอนนั้นก็เคยมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งอันนี้ไม่ได้อยากจะแขวนนะแต่มันมีอย่างนั้นจริงๆนะลูกค้าคนหนึ่งชื่อ ID เหมือนกับชื่อ TAWAN อ่ะไม่รู้อ่านว่าตาหวานหรือว่าตะวันนะมัน TAWAN นะก็จะคอยมาแขวะอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าซื้อแผ่นนั้นผมไปแล้วเล่นไม่ได้ นะครับผมก็บอกอยู่บอกว่าเครื่องมันไม่ได้แปลงหรือเปล่าเขาก็ไม่ยอมมาคุยกับผมเขาว่าผมอย่างเดียวเลยนะคือมันเป็นอย่างเงี้ยถึงบอกเอาไม่คุยกับผมแล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าเครื่องลูกค้าเป็นอะไรยังไงแต่ผมสันนิษฐานไงนะที่มันเล่นไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้แปลงเป็นหลักเลยอันนี้ถ้าเครื่องไม่ได้แปลงมามันจะไม่เล่นไม่ได้เลยเป็นหลักเลยนะถ้าเครื่องแปลงมาแล้วแล้วหัวอ่านมันอยู่ในสภาพดีมันก็จะเล่นได้ปกติมันก็เปิดปกติเล่นได้นะครับผมก็เอารีวิวให้ดูอยู่ประจำนะว่าถ้าเกิดเครื่องลูกค้าไม่ได้มีปัญหาอะไรมันก็เปิดติดเล่นได้แบบนี้แน่นอนนะครับเอ้ยอันนี้ลืมให้ดูแปลงอันนี้ก็แปลงแล้วนะ ฮะเนี่ยก็อย่างเนี่ยให้ดูซ้ำอีกรอบก็ได้นะฮะ นะเนี่ยอย่างลูกค้าเนี่ยซื้อไปเนี่ยลูกค้าก็ลองกับเครื่องเขาเลยเนี่ยนะครับเครื่อง PS2 เขาเลยนี่เนี่ยเขาก็เปิดจอให้ดูอยู่นี่ว่าเขาเครื่องเขาก็ติดนะครับ เนี่ยก็คือที่บอกถ้าเครื่องลูกค้าไม่ได้มีปัญหามันติดแน่นอนแต่ถ้าที่บอกถ้าเครื่องลูกค้ามันมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วสั่งแผ่นมันไม่ตรงกับ ที่มันไม่ได้แก้ให้อ่ะนะครับไม่ได้แก้ให้ไปเปิดเล่นกับเครื่องที่ลูกค้ามีได้มันก็จะเปิดไม่ติดเล่นไม่ได้นะครับมันก็จะมีปัญหาตัวนั้นด้วยตามมานะครับ นะก็ลองเลือกตัวเลือกให้ถูกนะครับถ้าเกิดว่าเลือกตัวเลือกไม่ถูกก็สอบถามมาได้ผมก็ยินดีตอบให้ไม่ใช่ว่าไม่ตอบนะ มันจะได้เป็นความรู้กันว่ามันมีปัญหาตัวนี้อยู่ตัวนี้อยู่ต้องเราก็มีแก้ให้รองรับให้นะครับ นะ อย่างลูกค้ารายนี้อันนี้ผมบอกตรงเลยว่าที่บอกลูกค้าก็ไปหิ้วเครื่องญี่ปุ่นมานะอาจารย์ที่คลิปที่แล้วผมให้ดูไปแล้วนะเนี่ยลูกค้าที่สั่ง4เกมตัวเนี้ยนะครับนะ เขา ไปหิ้วเครื่อง ญี่ปุ่นมานะครับเนี่ยแล้วก็สุดท้ายเขาก็เนี่ยมาถามผมถึงเรื่องการแปลงเครื่องนะครับผมก็แนะนำร้านที่สะพานเหล็กที่ยังพอมีหลงเหลือที่ยังแปลงได้อยู่ก็แนะนำให้ไปนะครับแล้วก็สั่งแผ่นเกมมาเลยทีนี้ที่บอกเครื่องเขาก็เป็นเครื่องญี่ปุ่นถ้าเครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่นจะเล่นแผ่นในโซนยุโรปกับโซนอเมริกาก็ต้องแปลงแผ่นด้วยนะครับมันถึงเพราะว่าไปแปลงแล้วมันก็สิ่งที่บอกมันเป็นแก้ชิปไม่ได้แต่ก็ มันมีโอกาสแก้ชิปได้นะถ้าลูกค้าเข้าใจนะครับ ไปเปลี่ยนชิปให้มันเครื่องญี่ปุ่นมันปลดได้ทุกโซนมันเปลี่ยนได้นะครับ นะแต่ปัจจุบันนะแทบจะไม่เหลือชิปตัวนั้นแล้วนะที่มันปลดได้ทุกโซนนะอันนี้บอกตรงมันก็เลยต้องมาแก้ที่ แก้ที่เครื่องไม่ได้ก็แก้ที่แผ่น แทนนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าผมก็ร้านผมมันมีบริการแก้ที่แผ่นให้นะคือถ้าไม่ได้แก้ที่แผ่นมันก็จะเล่นไม่ได้นะถ้าไปซื้อร้านอื่นก็เล่นไม่ได้ก็แต่ผม มีไฟล์ที่มันแก้แล้วมันเครื่องเล่นได้อย่างเงี้ยให้ นะครับ นะ แผ่นสุดท้ายเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวแปลง นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็อย่างที่บอกร้านที่มีบริการแผ่นที่มันทำตามสั่งได้นะแล้วก็เนี่ยทำตามรุ่นเครื่องลูกค้าได้เนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่ร้านเหลือไม่กี่ร้านจริงๆนะ ถ้ามาจากร้านอันนี้ ถ้ากลุ่มคนตรงนี้มาจากร้านอื่น ผมขอร้องเลยว่า มันจะทำอย่างนี้ก็ทำไมในเมื่อเราก็อาชีพเดียวกันนะแต่ผมก็ว่ามันไม่ใช่หรอกอาชีพเดียวกันมันก็น่าจะเข้าใจจริงๆว่าเพนอยู่ในยุคเพนหนึ่งมันผ่านอย่างนี้มาเหมือนกันนะคุณก็ขายเพนหนึ่งอย่างนี้มาเหมือนกันคุณก็น่าจะรู้นะผมก็ว่ามันไม่น่าจะใช่จากร้านอื่นมาแขวะหรอก นะผมว่า กลุ่มคนที่ร้านมาที่มาแขวะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กยุคใหม่นะครับที่เขาเกิดไม่ทันยุคเครื่องเพนหนึ่งเพนสองมันอยู่ในยุคอ่ะนะครับเพนหนึ่งมันอยู่ในยุคปี95ถึงปี2002นะฮะเพนสองจะอยู่ในยุค2000นะครับถึง2012นะเนี่ยคือคนเด็กเกิดไม่ทันนะฮะเขาเกิดไม่ทันเขาจะไม่รู้ตลาดบ้านเราเพย์หนึ่งมันเป็นยังไงนะแล้วเขาก็เหมือนกับโตมากับที่มันเป็นดิจิตอลที่มันแบบซื้อหาอะไรกันง่ายอย่างเพย์สี่เพย์ห้าอย่างเงี้ยมันหาซื้อแผ่นในบ้านเราเพราะว่าอันนั้นเขาทำมาทำตลาดบ้านเราแบบจริงเป็นจริงเป็นจังแล้วมันขายได้ด้วยนะฮะแผ่นเกมเพย์สี่แผ่นเกมเพย์ห้ามันขายบ้านในบ้านเราได้ง่ายมันไม่เหมือนกับตอนนู้นเลยที่แผ่นแท้เพย์หนึ่งโอ้โหมาขายแล้วมันแล้วยอดเขาไม่ได้จนเขาอยู่ไม่ได้คือจนร้านที่ official ที่มาทำอ่ะมันขายได้ไม่นานเขาก็ปิดตัวเพราะว่ามันอยู่ไม่รอดตลาดบ้านเราคนซื้อกำลังทรัพย์ซื้อบ้านเรามันยังไม่ได้ ขนาดนั้นนะสมัยนู้นอ่ะอันนั้นผมก็เล่านะเล่าไปในคลิปที่แล้วแหละนะถึงบอกกำลังทรัพย์อะไรมันไม่ได้มีถึงขนาดนั้นนะเขาก็ซื้อไม่ไหวสู้ไม่ไหวนะครับ มันก็อยู่ไม่ได้นะมันก็อย่างที่บอกก็ไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกบ้านเราก็อยากจะเล่นไอ้เกมที่มันฮิตๆกันอ่ะเพื่อนกันอย่างเงี้ยเอ้ย ไอ้ Chocobo Racing สนุกนะหามาเล่นสิน่ะพอไปหามาเล่นอย่างที่บอกคนมีเครื่องเล่นแท้ก็ต้องไปหาแผ่นแท้มานะครับคนมีเครื่องแปลงแล้วก็แค่ไปหาแผ่นไอ้แผ่นก๊อปปี้ไอ้เกม Chocobo Racing มาซึ่งสมัยนั้นมันก็หาง่ายด้วยนะแผ่นก๊อปปี้ไอ้แผ่นปั๊มอะไร Chocobo Racing เนี่ยแต่พอที่ผมบอกเนี่ยไอ้ปัจจุบันน่ะพอเครื่องญี่ปุ่นมันเอามามันจะเล่นแผ่นในปั๊มพวกนั้น Chocobo Racing โซนยุโรปไอโซนอเมริกาไม่ได้นะมันจะมีปัญหาเนี่ยมันเครื่องญี่ปุ่นมันไม่ปลดล็อกให้ นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกแผ่นปั๊มก็หายไปตามกาลเวลาเหมือนกันนะครับ มันก็เลยต้องมีแผ่น กลายเป็นแผ่น write แทนนะครับ แล้วอย่างที่บอก พอมันใช้ไฟแบบไอ้ที่แผ่นปั๊มมาเครื่องมันก็เล่นไม่ได้นะครับ มันก็เลยต้องมีการแปลงไฟให้มันรองรับเครื่องที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ โอเคเนาะ ก็อันนี้แปลงไฟล์อะไรให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องลูกค้ามีเครื่องญี่ปุ่นแปลงมาก็เปิดได้นะครับ เปิดขึ้นนะ อันนี้อยากให้ลูกค้าไปเช็ค สำหรับลูกค้าอะไรนี้นะครับ ผมอยากให้ลูกค้าไปเช็ค ในเรื่องของการแปลงเครื่องอะว่าเครื่องลูกค้า ช่างเขาอะช่างที่แปลงเครื่องอะเขาได้มีการใส่ชิปให้มันรับสัญญาณภาพ PAL ได้หรือยังใส่เข้าไปหรือเปล่าชิปตัวนั้นนะครับ มันไม่ใช่เชิงเป็นชิปอะมันเป็นเม็ดเขาจะเรียกว่าเป็นเม็ด crystal quartz นะครับ oscillator นะครับ นะ crystal quartz oscillator นะครับ มันจะเป็นเม็ด ทรงอย่างนี้ ผมให้คนไหนวะ คนไหนวะ น่าจะคนนี้ เนี่ยมันจะเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะครับเขาจะเรียก crystal quartz oscillator ติดเข้าไปนะครับ ในเครื่องที่เป็นระบบ NTSC นะครับ ก็คือเครื่องญี่ปุ่นที่ลูกค้ามีเนี่ยติดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะรับสัญญาณภาพ PAL ได้นะครับ ก็คือเล่นแผ่นเกมโซนยุโรปแผ่นเกมโซนยุโรปมันจะเป็นสัญญาณภาพ PAL นะมันจะเล่นแผ่นเกมโซนยุโรปแล้วมีสีนะครับ ถ้าติดตัวนี้เข้าไปในเครื่องนะครับ นะติดแบบเนี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็มีลูกค้ารายหนึ่งถ่ายให้ดูว่าเขาแกะเครื่องดูเนี่ยเขาก็มีติดเครื่องนี้เขาก็มีติด นะเนี่ยถ้าติดแล้วอย่างเงี้ย คือมันก็จะเล่นโซน PAL สัญญาณภาพ PAL ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแปลงสัญญาณภาพนะ ผมก็จะทำให้ได้ นะครับ นะแต่ปัจจุบันนะไอตัวนี้เท่าที่ผมสำรวจตลาดมา ส่วนใหญ่คนมีเครื่องญี่ปุ่นก็จะติดปัญหานี้ซะส่วนใหญ่เขาแปลงให้ในอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ติดตัวไอเม็ดตัวนี้ให้นะ ยังไงลองสอบถามดูนะถ้าเกิดว่ามีให้ผมจะได้ไม่ต้องไปแปลงสัญญาณภาพให้ก็สามารถเล่นสัญญาณภาพ PAL จากแผ่นยุโรปมันได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะทำตัวเลือกอะไรหรือคุยกันครั้งหน้านะจะได้สั่งแบบไม่ต้องแปลงสัญญาณภาพเพราะว่าแปลงแล้วเนี่ยมันจะมีผลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ ก็อย่างที่บอกผมจะเป็นการแก้งานแก้ที่ไฟแผ่นให้ลูกค้าไปเปิดเล่นได้นะครับ นะแต่มันเวลาแก้มันก็จะมีปัญหาเรื่องของในเรื่องของสัญญาณภาพนะถ้าเครื่องลูกค้าเล่น PAL ได้เลย ภาพมันจะออกมาตรงกลางเลยนะครับ แต่ถ้าอันนี้มันมีการแปลงสัญญาณภาพให้มันเป็น NTSC นะครับ นะภาพมันจะเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่าภาพมันจะตกลงมานะครับ ภาพมันจะไม่อยู่ตรงกลางนะ นี่อย่าให้ดูนะครับ ภาพมันจะตกขอบลงมาข้างล่างนี่ สังเกตดูเนี่ยเห็นไหมมันจะชิดขอบข้างล่างเลย นะครับ แล้วขอบข้างบนจะมีพื้นที่เหลือเดี๋ยวดูไอ้ title ต่อไปนี่ ขอบข้างบนมันจะมีพื้นที่เหลือนะครับแต่ข้างล่างมันจะชิดเลย นะเนี่ยมันภาพมันจะไม่ตรงกลางนะภาพมันออกมานะครับ อันนี้เป็นสัญญาณภาพที่มันออกมาจากแผ่นนี้นะ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเครื่องผมนะครับคือแผ่นนี้อย่างที่ผมบอกมันเป็นแผ่นโซนยุโรปมันเป็นสัญญาณภาพ PAL แต่อันเนี้ยถูกแปลงเป็นสัญญาณภาพ NTSC แล้วนะครับแต่ข้อเสียของการแปลงเป็นจากภาพสัญญาณภาพ PAL เป็น NTSC คือภาพมันจะตกมาไม่ตรงกลางนะครับเนี่ยภาพมันจะออกมาไม่ตรงกลางนะแต่อย่างที่ผมบอกถ้าลูกค้าติดเครื่องได้มีการติดตัวกรองสัญญาณนะครับให้เครื่องรับสัญญาณภาพ PAL ได้นะก็ไม่ต้องไปแปลง ถ้าติดแล้วเครื่องจะสามารถรับได้สัญญาณได้ทั้งสองสัญญาณภาพเลยก็คือ NTSC ก็รับได้ PAL ก็รับได้ ถ้าติดแล้วนะครับ รับได้ทั้งสองสัญญาณภาพเลย คือเล่นเกมอะไรก็ไม่มีปัญหาเรื่องสัญญาณภาพแล้ว แต่ถ้าไม่ติดเล่นเกม NTSC มันจะเล่นได้ปกติ สัญญาณภาพจะออกมาปกติ ภาพออกมาตรงกลาง แต่ถ้าไปเล่นไอแผ่นยุโรปนะครับ มันจะไม่มีสีไงนะครับ มันก็เลยที่บอกต้องไปอาศัยแปลงสัญญาณภาพที่ตัวแผ่นแผนเพื่อให้มันมีสีนะฮะแต่อย่างไอ้พวกนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมันเป็น NTSC อยู่แล้ว แล้วมันก็จะออกมาตรงกลางอยู่แล้วนะเพราะมันไม่ได้มีการแปลงอะไรแผ่นนะครับ แปลงไฟล์อะไรเกมมันนะ มันก็จะออกมาตรงกลาง ก็คือถ้าแผ่น KKND ไม่ได้แปลงสัญญาณภาพพอแล้วเครื่องผมรับได้อยู่แล้วนะครับ เครื่องหรือเครื่องลูกค้าถ้ามันรับได้ มันก็จะออกมาตรงกลางนะ ถ้ามันไม่ได้แปลงผมว่าออกมาตรงกลางมันดีกว่านะยังไงลองสอบถามร้านดูว่าเขาติดตัวกรองสัญญาณภาพพอให้ด้วยไหมถ้าติดแล้วก็จะได้เปลี่ยนตัวเลือกนะครับทำตัวเลือกที่มันเหมาะสมกับเครื่องลูกค้าให้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ติดน่ะผมก็เลยมีตัวเลือกเดียวนะครับ เวลาเครื่องลูกค้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นก็เลยเหมือนกับบังคับมีตัวเลือกเดียวก็คือต้องแปลงโซนแผ่นด้วย แล้วก็แปลงสัญญาณภาพด้วยในตัวนะเนี่ยอย่างเงี้ยตรงกลางเลยเห็นไหมขอบข้างบนมันก็จะเหลือพอดีพอดีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะอันนี้มันคือมันเป็นโซนอเมริกานะครับ ภาพมันจะเป็นสัญญาณภาพ NTSC ซึ่งเครื่องตัวเครื่องมันรับได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าเครื่องรุ่นไหนนะเครื่องยุโรปก็รับภาพสัญ NTSC ได้ เครื่องญี่ปุ่นเครื่องอเมริกาก็รับภาพสัญ NTSC ได้นะครับถ้าตรงนี้ลูกค้าไม่เข้าใจนะไปดูคลิปแล้วคลิปก่อนหน้าคลิปเนี้ยคลิปวันคลิปที่3ของวันเนี้ยนะครับนะผมเขียนว่าคลิปที่3 4ของวันที่5เนี่ยนะครับนะผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าปัญหาสัญญาณภาพมันเป็นยังไงอะไรนะผมก็บอกไว้อยู่เนาะก็ไปดูได้เลยนะครับถ้าไม่เข้าใจเนาะนะครับโอเคนะ อันนี้เนี่ยเรียบร้อยนะครับเนี่ยก็ลองให้ทุกแผ่นละนะครับโอเค ขอบคุณนะครับ ก็วันนี้เท่านี้ครับผมนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ